นี่จ้าไข่เค็มที่ทำจากไข่ไก่นะคะ อันนี้สุกแล้วต้มสุกแล้ว เราจะมาชิมกันรสชาติจะเป็นยังไง อืม นี่ค่ะ สีก็จะไม่แดงเท่าไหร่ แต่ว่ารสชาติเนี่ย มันอร่อย อ่ะต่อไปแล้วก็ วันนี้จะพามาทำไข่ไข่เค็ม สูตรเร่งรัดนะคะ อันนี้คือน้ำส้มสายชู เราก็จะเอามาแช่ไข่ ใส่ไปครึ่งครึ่งขวด อ่า แล้วก็เอาไข่เข้าไปแช่ค่ะ แช่เพื่อให้ไข่มันอ่อน ไข่เปลือกมันอ่อน โอ้ยแน่นตัวนี้มันแตกหรือเปล่าวะ แต่แตกแน่นอน ลงไป อุ้ยแสบแสบมือ
หืม
โอ้ย
กลิ่นแบบ
แช่แช่แช่แล้วก็เปลือกมันจะอ่อนค่ะ ไม่ต้อง ไม่ต้องไปทำให้ยุ่งยากอ่า เราทำเก้าฟองพอ เราชอบเลขเก้า แช่ไว้ประมาณสิบห้านาทีค่ะ อ่ะ stop ได้ นี่ค่ะ นี่เราแช่ไว้ ดูตอนที่เราแช่มันก็จะมีฟองอากาศขึ้นมาค่ะ อ่า เพื่อให้ไข่เปลือกไข่มันอ่อน แล้วเราก็จะไปทำในขั้นตอนต่อไปค่ะ อ่า ผ่านไปแล้วสิบห้านาทีเราก็จะเอาไข่มาคลุกกับเกลือนะคะ ดูเอามาให้ให้ให้โฟกัสเลยค่ะ นี่ค่ะ คลุกกับเกลือคลุกเลย นี่ ไม่อยากไอ้ทัดกับไอ้นี้เนาะ คลุกเลยค่ะ คลุกมันเปียกไม่ต้องล้างออกนะคะ นี่ คลุกไปเลย เราก็จะเอาไว้อย่างนี้ ค่ะนี่ เอาไม่ ไม่อยาก ไม่อยากสัมผัสกับอันนี้แสบมือค่ะ อ้าว คลุกไปเลย คลุกไปเลย เราก็คลุกให้มัน นี่เลยนะคะ คลุกให้มันเปียกไปเลยเราไม่ต้องไปทำให้มันแช่น้ำไว้ นี่เราทำแบบนี้แห้งๆไปเลยค่ะ นี่มาเลย ใส่ตัวนี้แล้วเราจะเอาลงไปค่ะ ทำกินง่ายๆ ไม่ต้องไปแช่น้ำให้มันเปียก ต้องไปแช่น้ำเกลือให้มันเปียก เราคลุกๆให้มัน ให้มันติดเยอะๆค่ะแตกหรือเปล่าตัวนี้ไม่แตกเนาะ เดี๋ยวก็จะเทลงไปเอ่อเทน้ำเทอันนั้นเข้าไปอีกเกลือเข้าไปอีก เดี๋ยวเทเกลือเข้าไปอีกนะคะ อืม หมักเกลือไว้ค่ะ อุ้ยหก เรียงเรียง เรียงให้มัน มันจะได้เค็มตรงทุกที่เนาะ เรียงดีๆ นี่ ใช่เก้าฟอง เก้าฟองเราจะก้าวไปข้างหน้าค่ะ อ่าเอาไข่เพิ่มเข้าไป ไข่เพิ่มเข้าไป ไปไม่ใช่พูดผิด
เกลือ
เกลือค่ะ เกลือ เกลือก็ถุงละห้าบาทสิบบาท ถุงหนึ่งก็พอแล้วค่ะ เราก็ไม่ได้ใช้อะไรดีกว่าเราไปแช่น้ำอันนี้ไม่ต้องแช่น้ำ เราแค่หมักเกลือเข้าไปเฉยๆแล้วก็เกลือที่เหลือเราก็เอารอทำ ไปทำข้างหน้าอีก อ่ะ เป็นนั้นว่าเรียบร้อยค่ะ อ่าเรียบร้อยค่ะรอนะคะ
กี่นาทีอ่ะ
เราจะพักไว้ สี่ถึงห้า วันนะคะเราจะพักไว้ สี่ถึงห้า วันแล้วเราจะมาดูกันนะคะโอเคค่ะแล้วมาเจอวันที่สี่ที่ห้าค่ะ ปิดฝาโอเค